นี้นะคะเราจะมาทำ10อันดับสกุชี่ที่ชอบนะคะ ก็ไปดูอันดับที่ 10 กันเลยค่ะ อันดับที่ 10 นะคะ ก็จะเป็น ปังแผ่น สีชมพูน่ารักมาก อันดับที่ 9 นะคะ ก็จะเป็น อุ้งเท้าแมวนะคะสโลนิดๆนะ อันดับที่ 8 นะคะ ก็จะเป็น บันหน้ายิ้ม นะคะ อันดับที่ 7 นะคะ ก็จะเป็น ปังแผ่นหน้าแมวค่ะ สโล นิดนิดนิด อันนี้อันดับที่เท่าไหร่แล้ว อันดับที่ 7 นะคะ ต่อไปอันดับที่ 6 ค่ะ อันดับที่ 6 จะเป็น ขวดนม สีดำนะคะ ของปลอม กลิ่นเนยนมหอมมากๆ ต่อไปเป็นอันดับที่ 5 นะคะ เป็น กล้วยอิลิก มีกลิ่นกล้วยนิดๆนะคะ สโล อันดับที่ 4 นะคะ ก็เป็น แครอทอิลิกนะคะ บีบตรงนี้ ไปเป็นอันดับที่ 3 นะคะ อันดับที่ 3 จะเป็น โดนัท Hello Kitty ค่ะ อันนี้ปี 2015 นะคะ อันดับที่ 2 นะคะ ก็จะเป็น ซาลาเปาสีชมพูนะคะ ของ Cutie Creative ค่ะ ก็จะมี ลายเส้นนะคะ Cutie Creative ตรงนี้ นุ่มสโลว์มากๆ ชอบบีบนะคะ อันดับที่ 1 นะคะ ก็จะเป็น พีชไอบูม สีทองนะคะ ใหญ่ ขอบีบแบบเต็มไม้เต็มมือให้ดูนะคะ 1 2 3 ฟึบ งอเลยตำหนิที่เกิดได้เยอะที่สุดนะคะ คือใบค่ะ ใบนี่แบบไม่ได้เล่นตรงใบเลยนะ คือแบบตำหนิเยอะมาก พอดีเราบีบอย่างนี้แล้วมันก็เลยเป็นนะคะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับ 10 อันดับสกุชี่ที่ชอบก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย